สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแต่งห้องนอนใหม่ทั้งหมดเลย ฝากทุกคนช่วยผมหน่อยนะครับ ด้วยความที่พี่เสือเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่สุรินทร์นะครับ ปิดบ้านไว้ตั้งหลายปีแต่ช่วงนี้กลับมาอยู่สุรินทร์นานเลยครับและบ้านหลังนี้พี่เสือซื้อไว้ก็อยู่คนเดียวอีก และห้องที่พี่เสือกำลังเก็บอยู่เนี่ยเป็นห้องสำรองนะครับ พี่เสือจะทำเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าหรือว่าห้องแต่งตัวนั่นเองครับ วันนี้คุณพ่อก็มาช่วยด้วยนะครับ พวกตู้อะไรอย่างเงี้ยคนเดียวไม่ไหวป่ะได้เวลารื้อห้องนอนแล้วอันดับแรกก็คือเอาเสื้อผ้าออกจากตู้ให้หมดนะ ถึงจะยกไปได้เตียงเนี่ยพี่เสือใช้เป็นเตียงหกฟุตนะครับก็ต้องยกออกไปเพราะจะเปลี่ยนใหม่หมดทั้งห้องเลย
ส่วนเตียง
แต่ของทั้งหมดไม่ได้เอาทิ้งนะ พอเคลียร์ห้องทุกอย่างเสร็จโล่งเลยครับจำได้ว่าถูพื้นไปประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบเลยครับ และแล้วรถเฟอร์นิเจอร์พี่เสือก็มาครับรอบนี้พี่เสือคิดว่าจะแต่งห้องเป็นโทนสีเข้มๆหน่อยครับก็เลยเลือกเป็นสีนี้นะ
รอบ
ก็จะออกเป็นเทาดำขาว ส่วนเซ็ตเครื่องนอนเนี่ยเขาเรียกว่าสี Maple Truffle นะครับแต่ถ้าพูดถึงอะไรที่แพงที่สุดในห้องนี้ก็คือฟูกที่พี่เสือนอนนี่แหละครับแพงที่สุดแล้วนี่ก็ขาดไม่ได้นะครับรูปคู่กับแฟนเอาไว้ที่ข้างเตียงนอนเลย
เม และ
ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นแบบห้าบานนะครับราวใส่ผ้าม่านเนี่ยพี่เสือเปลี่ยนเป็นสีดำครับจะได้คุมโทนกับห้องขึ้นมาหน่อยตอนนี้ทุกอย่างเสร็จแล้วครับพี่ๆช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับว่าจะทำอะไรต่อดีหรืออะไรเพิ่มดี
ส่วน ตอน
ตอนนี้โทนห้องประมาณนี้ครับแต่ถ้าจะให้เปลี่ยนสีสมัยทั้งห้องเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้นะอ๋อเดี๋ยวจะงงใครเห็นถังดำๆบ้างเอาไว้ทำอะไรพวกเนี้ยพี่เสือจะเอาไว้แยกเสื้อผ้าครับชุดนอนชุดชั้นในอะไรแบบนี้อ๋ออีกชิ้นหนึ่งที่ยังมาไม่ถึงก็คือพรมยาวเอาไว้ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าพรมอันนั้นจะเป็นดำขาวยังไงคอมเมนต์ให้คะแนนพี่เสือหน่อยนะครับหรือว่าแนะนำมาได้เลยส่วนเรื่องการจัดวางต่างๆเนี่ยวางได้แบบนี้จริงๆคิดไว้อีกแบบหนึ่งเลยนะแต่วางไม่ได้เสียดายมากเพราะไม่คิดว่าหัวเตียงจะใหญ่ขนาดนี้มีใครอยากดูจัดตู้เสื้อผ้าไหมครับคอมเมนต์ได้เลยนะบ๊ายบาย
ยัง